If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
ตำนานหงแดงฟันธง ปืนใหญ่หลุดท็อปโฟร์หลังแค่เจ้าเบอร์ลี่ เจมี่เรดแนปอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลเชื่อว่าอาร์เซนอลจะไม่สามารถคว้าพื้นที่ท็อปโฟร์ในพรีเมียร์ลีกได้ หลังจากที่พวกเขาทำได้เพียงเสมอกับเบอร์ลี่แบบไร้สกอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตามรายงานจากเมโทร ทีมของมิเกลอาริต้าทำได้เพียงเสมอกับเดอะคาเรตไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเฉือนชนะเวสต์แฮมได้ และท็อตแนมฮอสเปอร์พ่ายให้กับเชลซีไปสองต่อศูนย์ จากผลการแข่งขันที่ออกมาทำให้เดอะกันเนอร์ร่วงลงไปอยู่อันดับหก โดยทีมปีศาจแดงสามารถแซงขึ้นไปรั้งอันดับสี่ได้สำเร็จ ในขณะที่ไก่เดือยทองรั้งอันดับเจ็ดของตารางคะแนน มีคะแนนเท่ากับคู่ปรับจากลอนดอน แต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด ซึ่งเรดแนปเชื่อว่าท้ายที่สุดท็อปโฟร์น่าจะเป็นของทีมของราล์ฟ รังนิก ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือตัวเต็งในตอนนี้ ส่วนอาร์เซนอลนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาจะหมดแรงไปแล้ว ดูได้จากผลการแข่งขันที่ย่ำแย่ในเกมกลางสัปดาห์ แพ้ลิเวอร์พูลในคาราบาวคัพ สองต่อศูนย์ และสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสมอเบอร์ลี่ ศูนย์ต่อศูนย์ แต่ท็อตแนมก็ยังเหลือเกมในมืออีกหนึ่งนัด และถ้าพวกเขาได้นักเตะใหม่อีกสัก สองถึงสาม คน ก็น่าจะทำให้กลับมามีลุ้นได้เหมือนกัน แต่ด้วยนักเตะที่มีอยู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาควรจะคว้าท็อปโฟร์ให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่เลวร้ายสำหรับพวกเขา ปีที่แล้วแมนยูจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ แต่ปีนี้พวกเขาต้องจบท็อปโฟร์ให้ได้ เรดแนปกล่าว แอรอนแรมเดล เราพลาดโอกาสในการเก็บสามคะแนน มันเป็นเพราะความเหนื่อยล้า อารอนแรมเดล มือกาวของอาร์เซนอลกล่าวว่า ความเหนื่อยล้าของพวกเขาทำให้ทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่ด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์เมื่อคืนวันอาทิตย์ เดอะกันเนอร์ไม่สามารถทำประตูที่สนามเอมิเรตสเตเดียมเมื่อคืนนี้ได้ ทำให้ทีมรั้งอยู่ในอันดับที่หกของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก พวกเราพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษของเบอร์ลี่ แต่มันก็ยาก แรมเดลกล่าว แน่นอนว่าพวกเราพลาดโอกาสในการเก็บสามคะแนน เพื่อคว้าอันดับของพวกเราคืนมา แต่ผมยังมองบวกเมื่อยังเก็บคลีนชีทได้ กับการเล่นเกมรับทั้งทีม แต่มันเป็นวันที่น่าผิดหวังจริงๆ มันเป็นเพราะความเหนื่อยล้า มันเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่า พวกเราไม่ได้วิ่งเมื่อต้องเล่นทุกๆ สามถึงสี่ วัน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาทำ แต่ด้วยคุณภาพในสนามที่เรามี พวกเราสามารถทำได้มากกว่านี้ พวกเราครองบอลเป็นส่วนใหญ่ และพวกเรามีโอกาสมากมาย แต่ผมไม่สามารถตำหนิกับความพยายามของพวกเขาได้ กับการเล่นเกมรับและเกมรุกอย่างชาญฉลาด มันเป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าพวกเราพลาดไป และมันก็เป็นเซฟที่ดีของโป๊ปด้วยเช่นเดียวกัน โอบายังหวังเล่นทีมใหญ่ยุโรปไม่ไปลีกซาอุ ปีแอมริกโอบามยองศูนย์หน้าของอาร์เซนอลไม่ต้องการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย เพราะยังคงปรารถนาเล่นกับทีมใหญ่ของยุโรป โอบามยองกำลังถูกบีบให้ย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หลังจากไม่เป็นที่ต้องการของมิเกลอาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลอีกต่อไป อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญ คือเรื่องค่าเหนื่อยที่ทีมอื่นจ่ายไม่ไหว เดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่า ข้อเสนอยืมตัวจากอัลฮิลาลมีความน่าสนใจตรงที่ทีมดังของซาอุดิอาระเบีย พร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวน สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ที่กองหน้าทีมชาติกาบองรับอยู่มากที่สุดในทีมเดอะกันเนอร์ปัจจุบัน แต่นักเตะไม่เต็มใจที่จะย้ายไปเล่นในลีกตะวันออกไกล ขณะเดียวกันโอบามยองยังคงได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์แมงทีมดังจากลีกเอิง กับยูเวนตุสยอดทีมอิตาลี แต่ประเด็นค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์คืออุปสรรคสำคัญ ขณะที่อาร์เซนอลพร้อมตอบรับข้อเสนอยืมตัว พวกเงื่อนไขซื้อขาด แต่ไม่ต้องการร่วมจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนด้วย สำหรับโอบามยองถูกริบปลอกแขนกัปตันทีม หลังเดินทางกลับมารายงานตัวกับทีมล่าช้า และถูกตัดชื่อออกจากทีมเรื่อยมา จนกระทั่งอาร์เซนอลต้องการปล่อยตัวกองหน้าวัย สามสิบสอง ปี ในช่วงตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้ ปืนใหญ่มีลุ้น เรนาโตยันเอง พร้อมย้ายทีมหากมีข้อเสนอ เรนาโตซานเชส กองกลางของลิว ยืนยันว่าพร้อมที่จะย้ายออกจากทีม หลังข่าวอาร์เซนอลอยากได้ตัวไปร่วมทีม มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสทำผลงานได้ดี นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในฝรั่งเศส จนช่วงที่ผ่านมามีข่าวว่าทางลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลสนใจดึงตัวไปร่วมทีม โดยจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุด เจ้าตัวยืนยันว่า พร้อมที่จะพิจารณาเรื่องย้ายสังกัด บางทีมิลานและอาร์เซนอลให้ความสนใจอยู่ แต่ผมไม่รู้ ผมคุยกับเอเย่น ผมรู้ว่าสโมสรไหนโทรหาผม แต่ผมบอกไม่ได้ในตอนนี้ เรนาโต้กล่าว แต่ผมรู้ว่าผมพร้อมแล้ว หากมีข้อเสนอเข้ามา ผมจะดูว่าอะไรดีที่สุดสำหรับผม เรนาโต้ย้ายมาค้าแข้งกับลิวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ปัจจุบันมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม โดยที่ผ่านมาลงเล่นให้สโมสรไปแล้ว เจ็ดสิบเก้า เกม ทำ หก ประตูกับ แปด แอสซิสต์ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย Sky Sport รายงานข่าวว่า อาตูเมโล กับการย้ายมาอาร์เซนอลอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง การพูดคุยกับเอเย่นของนักเตะก็เป็นไปด้วยดี แหล่งข่าวบอกว่า แม้ว่าดีลจะยังไม่เกิดขึ้นในทันที แต่ไม่มีอะไรน่ากังวล ตูโต้สปอร์ต สื่อจากฝั่งอิตาลีบอกว่า อาร์เซนอลพร้อมที่จะตอบรับข้อเรียกร้องของยูเวนตุสในการยืมตัวอาร์ตูเมโลเป็นระยะเวลา สิบแปด เดือน หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาต้องการยืมกองกลางทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบห้า ปีแค่ หก เดือนเท่านั้น ซึ่งเวลานี้ทางเอเย่นต์ของนักเตะกำลังพยายามที่จะหาข้อสรุประหว่างทั้งสองสโมสรให้ได้เร็วที่สุด บิ๊กฟิออยันเปิดกว้างข้อเสนอซื้อวลาโฮวิช ดานิเอเล่ ปราเด้ ผู้อำนวยการสโมสรฟิออเรนติน่ายืนยัน ยินดีรับฟังทุกข้อเสนอซื้อตัวดูซานวลาโฮวิช พร้อมทั้งกดดันให้หัวหอกตัวเก่ง ตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอาอย่างไร วลาโฮวิชตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ โดยมีอาร์เซนอลแสดงความสนใจชัดเจน ขณะที่ยูเวนตุสก็เป็นอีกทีมที่ต้องการได้ตัว ใช่ครับ เราได้รับข้อเสนอที่สำคัญสำหรับวลาโฮวิชในเดือนมกราคมนี้ เราเปิดกว้างสำหรับการขาย แต่เรายังไม่ได้รับคำตอบใดๆ จากเอเย่นต์ของเขา ยูเวนตุสนะหรือประตูของเราเปิดอยู่แล้ว เรากำลังรอให้ดูซานตัดสินใจ เราต้องการคำตอบ เราเปิดกว้างสำหรับทุกอย่าง แต่เอเย่นต์ของเขาจำเป็นต้องบอกเราถึงความตั้งใจของพวกเขา ปราเด้ระบุเพิ่มเติมถึงค่าตัวของหัวหอกทีมชาติเซอร์เบียว่า มันเป็นการประเมินมูลค่าที่สำคัญนั่นคือมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโร และไม่ใช่ดีลแลกตัวและไม่ผ่อนจ่ายหลายปี ท่านประธานกำหนดเรื่องนี้เอาไว้ ฟิออสนดึงดาวยิงสำรองลิเวอร์พูลล่าตาข่ายแทนวลาโฮวิช สโมสรฟิออเรนติน่าทีมจากกอโซเซเรียอาให้ความสนใจในตัวของดีว็อกโอริกี้กองหน้าตัวสำรองของลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีก หากว่าพวกเขาไม่สามารถรั้งตัวดูซานวลาโฮวิช ดาวยิงตัวเก่งเอาไว้กับทีมได้ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค ดาวเตะทีมชาติเซอร์เบียตกเป็นข่าวหนาหูกับการย้ายออกจากทีมม่วงมหากาฬ โดยมีอาร์เซนอลที่กำลังให้ความสนใจอย่างมาก และพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงตัวมาล่าตาข่ายในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม ด้วยเหตุนี้ทำให้มีรายงานออกมาว่าฟิออเรนติน่าได้เตรียมสรรหากองหน้ารายใหม่ เพื่อทดแทนการจากไปของวลาโฮวิชแล้ว โดยหนึ่งในนั้นมีชื่อของดีวักโอริกี้ดาวเตะตัวสำรองของทีมลิเวอร์พูลด้วย ดาวยิงหงแดงไม่ได้รับโอกาสมากนักในซีซั่นนี้ทำให้มีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมออกมาตลอดเวลา อย่างไรก็ตามเยอร์เกนคล็อปก็ได้ออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่า เขาต้องการให้กองหน้าเบลเยียนอยู่กับทีมต่อไป ในขณะที่เจ้าตัวก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องการย้ายสโมสรในช่วงเดือนมกราคมนี้แต่อย่างใด ปืนอีกทางเลือกยืมโยวิชช่วยโป้งก่อนเดดไลน์สโมสรอาร์เซนอลหวังอาศัยความสัมพันธ์ที่ดีกับเรอัลมาดริดหยิบยืนกองหน้าส่วนเกินลูก้าโยวิชมาร่วมงานช่วงตลาดมกราคม สองพันยี่สิบสอง นี้ หากว่าความพยายามซื้อดูซานวลาโฮวิชล้มเหลว รายงานจากซันสปอร์ตว่า แม้ปืนใหญ่ตกลงจ่ายค่าตัวหอกเซิร์ฟที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรให้วิโอลาแต่ทางตัวแทนนักเตะยังประวิงเวลาเพราะรอข้อเสนอบิดแย่งตัวจากทางยูเวนตุสมหาอำนาจเซเรียอาอิตาลี ซึ่งพวกเขาอยากซบตักมากกว่า ส่งผลให้ผอ.เทคนิคเอดูกัสปาต้องเบนเข็มหาเป้าหมายรอง ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโยวิส อีกหอกเซิร์ฟแห่งซานติอาโกเบร์นาบิว กรณีเกิดขึ้นจริง ก็จะเป็นอีกปีที่กันเนอร์ยืมตัวนักเตะของมาดริดสำเร็จต่อจากดานี่เซบยอสสองปีติด มาตินโอเดการ์ดครึ่งหลังซีซั่นก่อน กระทั่งซื้อขาดตอนซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ภาพรวมของหอกวัย ยี่สิบสี่ ปี ในยุคเทรนเนอร์คาร์โลอันเชลติ ส่วนใหญ่คงสำรอง เตะรวม สิบห้า นัดทุกรายการ ทำหนึ่งประตู สอง แอสซิสต์ บนลาลิก้าสเปน ออกสตาร์ทหนเดียว และยังไม่เคยยืนครบ เก้าสิบ นาที ส่วนตัวเลือกแดนหน้าอื่น เช่นราอูเดโตมาสของเอสปันยอน และอเล็กซานเดอร์อิซัคแห่งเรอัลโซเซดาด ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย